สวัสดีผมบ๊อบบี้คุณเอเจกับเราขอเอาของคุณเอเจก่อนเลยบ้านสวยแบบเนี้ยข้างในเนี่ยเน่าเป็นขี้คุณเอเจคุณอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนเขาจะไม่อยู่บ้านขออนุญาตนะครับผม อุ้ย สะอาดนะเนี่ย สะอาดกว่าที่คิดเลย สะอาดนี่ก็คลีนนี่แล้ว จ้างกูทำไมเขาต้องการให้เรา ทำอะไรเหมือนเขาต้องการให้เราทาสีนะสีแดงแรง3เท่า ถังเดียวไม่น่าพอมั้ง ตักประมาณนี้เริ่มทาสีกันเลย โอ้ถามจริงต้องทาอย่างนี้ทีละแถวเลยเนี่ยเห็นแล้วเหนื่อยเดี๋ยว ทำไมมันไม่จ้างช่างทาสีแบบเฉพาะทางวะ อื่น โอ้ย เพดานสีขาวก็สวยดีนะลองตรงผมขี้เกียจแหละเหมือนจะมีทางด้านของปลั๊กไฟที่ต้องเปลี่ยนอีก เน่าพอสมควรเลย สะอาดทันตาเสียบ อ่าฮะ โอเค น่าจะเสร็จแล้วแป๊บนึงนะ อ่ะเป๊ะ อ่ะ เจอกันใหม่นะครับแล้วไม่ต้องจ้างผมด้วยต่อกันอีกงานเอ๊ะทำไมของคุณ AJ ไม่เสร็จล่ะอ๋อ ลืมรับตังค์ทำงานฟรีซะแล้วเมื่อกี้มาไปกันต่อโอ้บ้านเหมือนหลังเมื่อกี้เลย บ้านของเขาคงจะสะอาดเหมือนของคุณ AJ ละมั้ง ยังพอรับได้ ยังพอรับได้ยังพอรับได้ ผมกลับบ้านดีกว่าบ้านแม่งโสโครกชิเป่งเลยบ้านแม่งยังเน่าเลยหลังนี้ ได้เวลาลงมือเก็บกวาด ทำทีละห้องกันก่อนเลยเราจะเริ่มจากห้องนี้ไม้ม็อบคุณภาพดีแบบดีมากแบบโคตรดีโอเคห้องต่อไป เดี๋ยวเก็บขยะก่อน โอ้ยต้องเปลี่ยนปลั๊กไฟด้วยปะเนี่ยไม่น่ารอดต้องเปลี่ยนปลั๊กไฟด้วยดีอ่ะถูพื้น ฮ่า cleaning man ทุกอย่างสะอาดขึ้นเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ Bobby Cleaning Man เป็นไงชื่อโคตรเท่ห้องต่อไป อันนี้น่าจะทิ้งได้แล้วนะปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถูเช็ดทุกซอกทุกมุม ไม่เหลือริ้วรอยหรือจุดด่างดำใดๆ
Nivea Men Acne พลังโคล
ว้าวเจ้าสิ่งนี้มันมาไง ไป แผ่นรองเมาส์ งั้น ไม่เป็นไรมีอีกบาน ความสนุกยังมีต่อ ความสนุกมักจากไปไวโอ้ยห้องครัวเหรอเนี่ยคราบทุกอย่างจะหายไปภายในพริบตาด้วยไม้ม็อบเพียงหนึ่งอัน ความคล่องนี่มันอะไรกัน ความคล่องคล่องแคล่ว ว่องไวนี่มันอะไรกันวู้ ใส่กิ้งเอี่ยมปิงแมวว้าวแมว มาแล้วสินะ ห้องแห่งความมืด การหายใจพร้อมกัน3 2 1กลับบ้านดีกว่ารออะไรล่ะไม่แย่เท่าไหร่ ระมัง แหวนวันวันวัน ความไว วุบ วุบ วุบวุบสั่งไซส์ L แม่งเลยซื้อถังเดียว2ถังจะได้แบบรวดเร็วโอ้ฉันเกลียดงานนี้ น่าจะหมดทุกจุดแล้วอ่าฮะ คล่องจัดจัด อ่าฮะต้องการทางด้านของเปรย์เด็กน้อย ซื้อโอ้โหโคตรแพง ตั้งไว้ตรงนี้รับแดดยามเช้า1เตียง อ่ะนี่ข้างๆกัน อ่ะเอาไว้กลางห้องเลยอ่ะนั่งดูลูกเอาไว้นั่งดูลูกนะ น่าจะหมดแล้ว อ่ะผมแถมให้แล้วกันบริการพิเศษนะไปละ น่าจะมีแค่นี้แหละ เกะกะว่ะ โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการ อาริกาโตโกไซมัส ทำไมงานวันนี้มีแต่ทาสีวะ เหนื่อย ยังก่อน ครับคุณต้องต่ออีกงานต้องต่ออีกเหรอ โอเคนี่คือบ้านของคุณสินะนี่จะเป็นงานสุดท้ายของวันนี้นะคุณฟลูคุณจะเป็นคนสุดท้ายของวันนี้บ้านของคุณก็สวยดีเนี่ยแต่ผมไม่เชื่อภายนอกอีกต่อไปแล้วล่ะ เก็บซะหน่อย ถ้าเก็บขยะเนี่ยไม่เก็บไปทิ้งกันวะฮะ โอ้ my god นั่นแมลงสาบใช่ไหม อิวของนี้ก่อนเดี๋ยว งานไวไม่อยากอยู่นานปักไว้นี่ก่อนโอ้โหแม่งเอ้ย ลูกชายนักดื่ม ดื่มเป็น10 ขวดเลย คลีนคลีน เรามีโคตรไม้ม็อบที่ถูแป๊บเดียวสะอาดทั้งห้องไม่ว่าจะเป็นคราบตรงซอกไหนก็ตาม ผมเริ่มช่ำแล้ววะจากการใช้กระจกแล้วมันสนุกกว่าถูพื้นอีกต้องการฮีเตอร์ด้วย โอเคเสร็จไปหนึ่งห้อง โอเคเคลียร์ห้องต่อไป <sighs> แม่งเอ้ยครอบครัวนักดื่ม เช็ดออกให้หมด เช็ดออกให้หมดเช็ดออกให้หมดไป ไป ผมต้องเปลี่ยนสีห้องให้เขาด้วยวะไว้ก่อนติดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งเครื่อง ไม่น่ารับงานนี้เลย ห้องสีดำก็ดีอยู่แล้วอยากได้ห้องสีขาวไม่เข้าใจเลยจริงๆเปลืองเงินโดยใช่เหตุ มาสีขาวก็สีขาวมา เอา สีหมดนี่อะไร ขยะนี่หว่านึกว่างานศิลป์ไอเวน <sighs> เอาไป ราคาถูกสุด โอ้โหแม่งเลยกลายเป็นช่างประปาแล้วกู สวมมับ มับไป ฟิวชั่น หมุนท่อใส่ยางต่อท่อสวมปิดตูด เสร็จเก็บขยะขยะ อี คลีนห้อง บ้านเน่ามากเลยคุณลูกค้าบ้านคุณโคตรเน่า คุณอยู่ในลิสต์บ้านเน่าแห่งปีเลยตอนเนี้ย กระจกก็คราบเหลืองเหมือน เยี่ยม เอาตรงนี้แหละข้างๆฮีเตอร์ อ่ะ ไม่มีแล้วนะ โอ้โห จะร้องไห้ <sighs> เอาเครื่องซักผ้าด้วยโลภจริงๆเลยล่ะบ้านหลังนี้เอาไปเครื่องนี้แล้วกันถูกๆ โอ้ ครอบครัวนักดื่มอีกแล้ว บ้านคุณลูกค้ามันเน่าเกินจะคำบรรยายต่าง โอเค น่าจะ หมดแล้วหรือเปล่าพลาดจุดเล็กๆไปได้ยังไง มันต้องมีตรงไหนไม่สะอาด
อิวดูแมลงพวกนั้นดิอิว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  อิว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 โอ้โหหายนะชัดๆเลยบ้านหลังนี้
โอ้ย ไอ้พวกแมลงรู้จักไหมเครื่องดูดฝุ่น ดูด โอ้ อะไรวะน่ะ ดูดดูดดูด โอเค นะ ทำใจไม่ได้วะนี่ เก็บก่อน โอ้โห ทะเลาะกับเมียเหรอบ้านหลังนี้ โอ้ my god โอ้ my god ใครเขาสอนให้เอาถังนี้มาตั้งในบ้านฮัลโหล ฮัลโหล กวาดเช็ดถูกวาดกวาดเช็ดถู อ่าฮ่าเรียบร้อย โอ้ โอเค น่าจะหมดแล้ว อ่ะ ปิดประตูทำไมวะ ไม่มีคราบนะ โอเค โอเคครับผมบ้านคุณโฟรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณโฟรทุกอย่างสะอาดเหมือนใหม่เหมือนได้ซื้อบ้านมาโอ้โหมืดแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการครับผมบริการตกใจมาแล้วก็ไม่ต้องจ้างอีกแล้วนะไม่อยากมาแล้วโว้ย 4,000 ไม่คุ้มเลยโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างกับการเป็นพนักงานทำความสะอาดอีกวันหนึ่งนะหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปวิดีโอถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนว่าคลิปของเราอัปโหลดแล้วคุณจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัดจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะเอาไว้เจอกันใน part ต่อไป part ต่อไปจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้ see you have a good time ไม่น่ากลับมาเลยแม่งโคตรเหนื่อยเลยโว้ยไปแล้วเว้ย